อยากรู้มากว่าทั้งคู่ดูแลตัวเองยังไง เพราะนี่จะหกสิบซึ่งดูไม่เหมือน ส่วนนี่จะสี่สิบก็ยิ่งดูไม่เหมือน
นี่จะสี่สิบ ใช่
เอาเป็นว่าวันนี้จะมาบอกตรงๆเลยแล้วกัน เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลย แก่ไปตามวัยขอบอกเลยว่าโอ้โหน่ากลัวมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผิวหน้า ที่เห็นสวยๆแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ไปดูภาพเลยเมื่อ เจ็ด ปีที่ผ่านมาเอา เจ็ด ปีเลยนะ ที่ผ่านมาจะเห็นได้เลยว่าริ้วรอยรอบดวงตาชัดมาก ดูดูรูขุมขนมิกดูรูขุมขนรูกว้างไหมล่ะ
เออ
แล้วดูคอคอคอเหี่ยวเหี่ยวย่นมาก
เหี่ยวเหี่ยวมากเออเป็นเหมือนลุงแก่ๆคนหนึ่งอะจริงๆเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง
ใช่ลุงทำสวนทำสวน
อ่า
นะ
มาเทียบกับแม่คนนี้อยู่ใกล้กัน
ผิวเมื่อก่อนจุ๊บมีทั้งปัญหาความเหี่ยวริ้วรอย fine line มันเริ่มมีแล้ว
เป็นคนเป็นสาวผิว
อืม
อะเออ
สองสีไงมันจะไวต่อแดดไว
อืม
ใช
ต่อแสง่อืม
เขาให้ของดีเรามา
อ่
เนี่ยอ่ะ
เขาให้ทุก
า
อ่ะไป
อย่างที่ดีกับเรามา
ถ้าเกิดมันดีจริงเราต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงๆอันนี้คือหน้าของคนที่แก่ไปตามวัยวันนี้ถ้าเราสองคนไม่มีเครื่องสำอางอยู่มันจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อันเนี้ยคือแค่ถูๆ
ไม่ต้องใช้คลีนซิ่งอ่ะ
แล้วก็ออกเลย
ใช่
นี่อ่ะผิวของผู้ชายวัยใกล้จะหกสิบนี่ดูเอาเองแล้วกันนะคะแล้วก็ได้ผิวหน้าแบบนี้
ผิว ผิวดีมากอ่ะ
อืม
คือคนแก่ประมาณนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ารูปปีกกาห้อยลงมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอน
ค่ะ
อืม
นี้อ่ะดูสิเนี่ย
อืมแตกต่างจากที่เห็นในรูปเมื่อกี้ไหมแตกต่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าตัวนี้เลยจริงๆนะคะใช้ง่ายมากคือใช้เพียงแค่หนึ่งไม้พายต่อหนึ่งแก้มแบบนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
คุณคิดดูสิคะเนี่ยนะมันทาง่ายมากแทนไม่ว่าจะเป็น eye cream day cream night cream รอบดวงตาที่บอบบางแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้ว
ก็มันไม่ต้องหลายขั้นตอนเนี่ยที่พี่ปุ๋ยเขาบอก eye cream ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะคะแล้วก็หน้าผิวกลางวันก็คือคือมันใช้กระปุกเดียวแล้วมันจบ
อืม คุณขาเปิดใจแล้วโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสิทธิพิเศษที่จะให้คือได้หนึ่งกระปุกไซส์ใหญ่แบบนี้
ครับ
แถมอีกหนึ่งกระปุกไซส์ใหญ่ดูด้านหน้านี้ได้เลยนะฮะ
อย่างนี้เลย
ใช่แล้วตอนนี้ช่วงนี้อากาศบ้านเราขอบอกเลยร้อนมากมันทำให้สีผิวของเราเปลี่ยนแปลงฉะนั้นแล้วจะได้สามชิ้นแบบนี้จากราคา เจ็ดพันสามร้อย บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเออเขาเขียนมาสามสิบสายไม่ต้องค่ะดิฉันให้แบบว่าไม่จำกัดสายโดยเฉพาะนี้กดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดขอย้ำอีกครั้งนะคะหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้แล้วก็แถมครีมกันแดดแบบนี้สามชิ้นแบบนี้
อืม
เจ็ดพันสามร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทกดเลยค่ะเขาบอกว่ากันแดดที่ดีจะต้องแบบว่าเนื้อเนียนไม่วอก
อืม
ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
เครื่องสำอางก็ยังอยู่ และดูสิอันนี้สีผิวเนี่ยไม่มีการวอกไม่มีการ
ไม่วอกไม่วอกไม่ลอย
ไม่เป็นคราบไม่เป็นปื้นไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็เนี่ยช่วยดูแลผิวไม่แห้งไม่อะไรดาราหลายๆคนย้ำขอบอกเลยว่าเขาออกมาพูดแล้วเขาพูดด้วยตัวเองเลยว่าเขาใช้และดูแลตัวเองด้วยไตรจีน่าอย่ามัวให้คนข้างๆเขาสวยแซงหน้าเรารีบกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดได้รับเลยค่ะหนึ่งกระปุกไซส์ใหญ่แบบนี้แถมอีกหนึ่งกระปุกแล้วก็แถมครีมกันแดดแบบนี้เลยนะคะดูแลด้วยไตรจีน่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจาก เจ็ดพันสามร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทไม่จำกัดสายรีบกดเลยนะคะจัดส่งฟรีรูดการ์ดได้จองสิทธิ์ได้ รีบโทร
บางท่านเงินเดือนอาจจะยังไม่ออก
ใช่
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
จองสิทธิ์ไว้ก่อน
ใช่
จองสิทธิ์ไว้ก่อนว่าจะเอาแน่แล้วพอเงินเดือนออกค่อยรับสิทธิ์นั้น
ใช
นั่น่ไง
แต่เราแค่ต้องจองสิทธิ์ของเราไว้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอโปรนี้
ก่อน
ให้ไตรจีน่าดูแลสิคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดวัน
เจ็ดเจ็ด
คุ้มมากๆแต่อยากรู้ว่าวิธีสร้างเสน่ห์กับตัวเองอะบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
นี้ค่ะ สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเป็นคนดีมีสติมีสมาธิ แล้วก็มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นผู้ให้ให้กับคนอื่นแต่อย่าให้มากเกินไปนะคะ
เพราะว่าเจ็บมาเยอะใช่ไหมคะ
เออกูให้มาเยอะเลย
พี่จุ๊บเหรอคะ
ของจุ๊บเนี่ยก็คือว่าพยายามคิดเสมอว่าเราต้องเป็นคนที่เย็นนะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆคนอยากจะอยู่กับคนที่เย็นอยู่แล้วแบบนิ่งสงบแล้วเราอันนั้นมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของโดยเฉพาะผู้หญิงถ้าเกิดใครอยู่ด้วยกับเราแล้วแล้วเขาเย็นอ่ะแปลว่ามันคือดี
อืม ใช่
อ่า
วันนี้สนุกสนานมากๆนะครับแล้วก็เป็นการที่เราได้เห็นความสัมพันธ์ของพี่น้อง
ค่ะ
อือฮึ
ที่เป็นญาติกันซะด้วยซ้ำแต่ว่า
วงศาคณาญาติ
สนิทกัน
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้มีความลับต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันมันเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ทุกคนควรจะมี
ค่ะ
สนุกสนานมากขอบคุณพี่ปุ๋ยและน้องจุ๊บมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Isuzu รวมถึงที่นี่เลยครับ T-Rex Studio ที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมขาสามารถดูย้อนหลังรายการเราได้ค่ะเข้าไปที่ YouTube ช่อง Anne Channel แล้วกด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะกับกอดรัด Field Trip ทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่องสามค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ